กำลังจะอายุ 28 ค่ะ Welcome to Birthday Rock เนื่องในวันเกิดนะคะ ก็เลยมาเปิดโรงแรมนอน นี่เราอยู่ที่ Waldorf Astoria Bangkok นะคะ ก็จองห้องสวีทมาเลย เพราะว่าเราจะพาเพื่อนมาปาร์ตี้กันนะคะ ก็ไม่เชิงว่าปาร์ตี้หรอกก็คือชวนเพื่อนมานั่งกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ห้องยีดีแบบดีมากนะคะ นี่คือขนาดแบบ 140 ตารางเมตรจ้ะ แบบฉ่ำฉ่ำมงเวอร์ closet ค่ะ นี่ก็คือห้องนอน
I'll be a karma if you don't wanna face it. Try to
I love นะคะ คือวันเกิดทั้งทีเนี่ยเราก็รู้สึกแบบ อยากใช้เงินน่ะ อยากแบบไปไหนสักที่ดีๆนะคะ อยากรู้สึกเป็นเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ย get ไหมแล้วก็ที่นี่ตั้งแต่มาเนี่ย ยังไม่มีอะไรให้ตินะคะ พนักงานดีมากแบบมาก อุ้ย อะไร ฮัลโหลค่ะ ขึ้นมาได้เลยค่ะ ค่ะ ทางเราอะสั่งลูกโป่งมานะคะ สั่งมาจากร้านไอพารีนี่เป็นครั้งแรกเลยที่แบบ มี prop อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนบอลลูนมาส่งแล้วน่ารักมาก จ้าดาเดี๋ยวจะต้องมาจัดแจงกันอีกทีนึงนะคะว่ายังไง คือเราเลือกเป็นดาวแฉกแบบนี้ เพราะว่าแบบทำให้นึกถึงแบบวาริเชนอะไรอย่างเงี้ยน่ารักเนาะ มีแบบเป็นบอลลูนแบบนี้ด้วยเดี๋ยวเราต้องจัดแจงกันอีกทีนะคะ อร่อยปะ อร่อยปะ
Yes, of course.
อร่อยมาก วันนี้ธีม
I'll be a karma if you don't wanna face it.
สีสันสดใส ค่ะ
Try to two-time me and I promise that you'll hate me. Anybody cross me, I'ma take a vacation. When I come back, don't be sorry that I made it.
เฮ้ยหล่อมากเลย เฮ้ยหล่อมากเลย อู้
Tonight, everyone.
แพตตี้พิมพิสานะคะ เจ้าของแพช
Oh.
นี่ค่ะ อาหารมาแล้ว แล้วก็มีสมาชิกใหม่ค่ะ เปิดตัวหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล หมุนตัวหนึ่ง full turn แล้วก็เดินมา เสิร์ฟอะไรเอ่ยคะ
อันนี้คาโบนาร่าค่ะ
Got receipts, screenshots, and you're down bad. Told your girl, it's okay, she don't deserve that. Sneaky link turn into an enemy.
เริ่มเลยปะ
แป๊บนึง
เริ่มเลยปะ
เริ่มเลย
เริ่มเลยปะ
มึงทุกคนพนันว่ามึงจะใส่สีอะไรกูบอกว่ามันต้องใส่แบบ multicolor แน่นอน
เพราะว่าในตู้มีแค่สองสีแบ่งเพื่อนใส่ด้วย
ฮัลโหล
Hello.
ลงมาตรงหัวเข่าเป็นราศียาวเลยเป็นราศียาว
Yeah, but not really how to
เป็นตัวแทน
I remember like growing up, but that's
ชอบส่งไปให้ชักเข้าชักออกตลอด ส่งไป
I'ma teach you. If you really think I'm weak, you can say that. If you need the last word, you can't take that. Running around talking smack and it'll come back. And you don't wanna try me 'cause
From พี่นิน
พี่นิน
ของสะสม
So cute.
ยากมาก อาทิตย์กูวาดปีละครั้ง
Baby for this.
สปอนเซอร์หลักของคลิกค่ะ
Your favorite crispy
Please sponsor us ครับ
Your favorite crispy pork ไง
Hello hello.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 
We are at
Capella.
โอ้สวยมาก Six Star Hotel เลยนะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
Does that even exist? Is that true?
I don't know. มีแบรนด์ใจดีนะคะ พาเรามานอนก็คือแบรนด์ซูเปอร์มัมนั่นเองค่ะ น่ารักที่สุดเลยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี เรามาที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ครั้งแรกมาก็คือนอนเป็นห้องแบบห้องวีรันดาข้างล่างนะ นี่ไง The last time I was staying over there, you can see the jacuzzi.
Ah, with the balcony, right?
ใช่ครั้งนี้แล้วเรานอนห้องข้างล่างตรงนั้น ซึ่งจริงมันแบบโคตรจะไม่ private อะเพราะว่าคนข้างบนคือเห็นหมดเลยว่าแบบข้างล่างเขาทำอะไรกัน บ้าง
Oh really?
Yeah.
They can see.
ห้องนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่มานอนแล้วก็รู้สึกว่าวิวมันแบบ stunning เหมือนกันนะ มีระเบียงตรงนี้ด้วยเห็นไหม แล้วก็แบบเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ คือตอนนี้มันบ่าย 3แล้ว แล้วก็เราสองคนยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะ จะลงไปทานข้าวกันก่อนที่ห้องอาหารพระนคร ซึ่งห้องอาหารที่เนี่ยอร่อยมากแบบถ้ามาคาเปล่าก็จะนึกถึงห้องอาหารที่ทุกครั้งเป็นห้องอาหารไทยที่เราว่ามันเป็นอาหารไทยที่แบบดีอะไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ Let's go eat, let's go eat, let's go eat, let's go eat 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 eat. <laughs> อะไรอะโอ้ย
I trans
Your old phone.
ใช่ my old phone
เป็นอะไรวะเว้ย
Hey, who's this?
<laughs>
Because right now the business of content creators and influencers is
Skincare routine ให้ดูกันนิดนึงนะคะว่าช่วงนี้ใช้อะไร เพราะว่าต้องบอกตามตรงเลยว่าชอบผิวหน้าตอนนี้ของตัวเองมาก ก็เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูแล้วกันว่าแบบ เรารู้สึกว่าใช้อะไรแล้วมัน stable นะคะ ของที่จะหยิบมาใช้ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นของที่ใช้มาตลอดในรอบแบบ 3 เดือนได้ อันแรกก็คืออันนี้ ตอนแรกก็คือชอบเซรั่มเขามากที่เคยอยู่ใน Favorite Makeup แต่ว่าหมดไปแล้ว แล้วก็ยังไม่มีเงินซื้อใหม่ มันแพงมากแบรนด์นี้ทุกคน ก็เลยหยิบ Essence มาใช้นะคะ ซึ่งก็เห็นแล้วแหละว่ารีวิวเยอะมาก เอาจริง Essence เหมือนจะ popular กว่าเซรั่มอีกนะ แล้วก็พบว่าเฮ้ยนางดีนางมีแบบผลัดเซลล์ผิวเบาๆนะคะ แล้วก็เป็น Essence ที่แบบลง step แรกเปิดผิวได้ดีมาก step ต่อไปค่ะ Delphini Hydrating Booster อันนี้ก็คือแบรนด์ไทยที่ดีมาก อันเนี้ยคือจะเน้นในเรื่องของชุ่มชื้นเน้นๆเลยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการลดอาการระคายเคืองอะไรอย่างนี้ด้วย เห็นผลแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวมาก ขั้นตอนที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือกันแดดนั่นเอง ล่าสุดเจอ favorite ใหม่อีกแล้ว นั่นก็คือนี่เลย Physiogel ค่ะทุกคน เป็นของใหม่ของเขา ชื่อว่า Red Soothing AI Sensitive UV Sunscreen อันนี้เนี่ยคือทางแบรนด์ส่งมาให้ลองนะคะทุกคน แต่ว่าที่รู้สึกว่าแบบมัน catch eyes เรามากๆเนี่ยเขาเคลมมาเลยว่าเหมาะกับผิวที่ sensitive แพ้ง่าย ระคายเคืองง่ายนะคะ แม้กระทั่งเด็กก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยล้างออกง่ายนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะอุดตันผิว อันนี้คือมี SPF 50บวก PA บวกบวกบวกนะ ทางแบรนด์ก็คือเคลมมาเลยว่าเป็นกันแดดที่อ่อนโยนมาก คือสามารถใช้แบบพกหลอดเดียวใช้ได้ทั้งครอบครัวนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยทำมาให้เป็น feel แบบที่เหมาะกับคนผิวแห้งที่ต้องการกันแดดที่ชุ่มชื้นไปในตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราโชว์เนื้อให้ดูกัน ประทับใจค่ะ เพราะว่าเราชอบอยู่แล้วกันแดดที่แบบว่าช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นด้วย เราไม่ชอบกันแดดที่มันแห้งอะกันแดดที่แห้งมันทำให้ผิวเราไม่สวยแล้วทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราชอบแบบชอบให้ผิวเนี่ยดูชุ่มชื้นตลอดนะคะ แต่ว่าต้องชุ่มชื้นไปพอดี คือออกไปข้างนอกไม่เยิ้มอ่ะ และอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งกันแดดที่เราใช้เยอะๆได้ไม่เยิ้มจ้ะดูเนื้อ เป็นเนื้อข้นขาว แต่เกลี่ยไปแล้วคือเกลี่ยได้แบบเนียนต่อผิวมากนะคะเกลี่ยข้างนี้ให้ดู ดูดิ ไม่ทิ้งคราบขาวอะไรใดๆทั้งสิ้น อ่ะก่อนอื่น จ้าสองข้อนิ้วจ้ะแม่ เอาจริงๆนะ เหมือนเขาเถียงกันในโลกออนไลน์ช่วงนี้ใช่ปะก็งงเหมือนกันว่าแบบใครเป็นคนเริ่มเทรนเรื่องกันแดดนะคะ ให้แบบว่ามารณรงค์ให้ทาให้แบบถึง2ข้อนิ้วอะไรเงี้ย ก็ดี เพราะว่ามันก็เป็นแบบเรื่องที่ดี แต่ว่าถ้าใครแบบสะดวกทาแบบไหนก็เอาตามสะดวกเลย แต่ว่าถ้าเกิดทาถึงเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ดีต่อผิวมากนะคะ แล้วก็ใครที่รู้สึกว่าทายังไงก็ไม่ถึงหรอก ลองเปลี่ยนกันแดดดูค่ะ มันจะมีกันแดดที่เบาสบายผิว ทำให้เราทา2ข้อนิ้วสบายๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราทาของ Physiogel ให้ดูกัน กลับมาที่เทคโนโลยีของแบรนด์นะคะ เขามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Biomimic เหมือนแบบว่าแผ่นฟิล์มอะที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ด้วยเขาบอกเลยว่าเหมาะมากกับคนผิวแห้ง คือเราอะทา2ข้อนิ้วช่วงแรกๆมันก็จะแบบว่าเต็มหน้าแบบนี้หน่อยนะคะ เราต้องใช้เวลาเกลี่ยกันหน่อยเจ้อทางแบรนด์เนี่ยใส่สารสกัดที่ชื่อว่า PEA มาด้วยนะคะ เป็นสารสกัดที่แบบว่ามันช่วยลดสิวอะทำให้กันแดดเนี่ยก็เหมาะกับคนที่เป็นสิวด้วย ไม่มีคราบขาวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ เนียนไปเลยไม่เทา ไม่วอกจ้าคืออยู่ชุ่มๆพอดี เดี๋ยวแต่งหน้าให้ดูด้วยนะคะ จะได้เห็นว่า Physiogel เนี่ย กันแดดมันทำให้หน้าเราเยิ้มหรือวอกอะไรใดๆไหมมีผลต่อ makeup ไหมเนาะแต่อย่างที่เห็นเลยอะมันดีอะเราชอบ feeling เนื้อประมาณเนี้ยนะคะ มันจะแบบว่าไม่แห้งไม่สากหรือว่าไม่ทำให้หน้าเราวอกแต่อย่างใดเพราะเราคำนึงเรื่องหน้าวอกเป็นพิเศษเพราะว่าเราผิวแทนเนาะอีกเรื่องนึงใครกลัวแบบน้ำหอมอะไรเงี้ยตัวเนี้ยไม่แต่งสีไม่ใส่น้ำหอม ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ ก็คือค่อนข้างอ่อนโยนถึงบอกไงว่าใช้ได้แม้กระทั่งเด็กนะคะ นี่เลยครับ ของใหม่จาก Super Mom นะคะ เป็นคอลเลกชันที่ทางแบรนด์เนี่ย ไปร่วมทำกับ Standard Love Dance นะคะ เป็น artist ชื่อดังของเกาหลีเลยนะ ออกมาเป็นคอลเลกชันนี้ น่ารักมาก เปิดให้ดู อันนี้คือ palette ตานะคะ สี neutral สวยมาก เป็น bronzer แล้วก็ blush นะคะ รวมกันอยู่ในนี้ เตรียมอัด how to นะคะ เดี๋ยวทำรีวิวให้แบรนด์เขาสักหน่อย เพราะว่าอยากเห็นเหมือนกันว่าแบบสีสันออกมาแต่งออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะ นี่โชว์หน้าให้ดูค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วเครื่องสำอางเขาน่ารักมากเลย เราทำ reels ไว้ด้วยนะคะ ไปดูใน IG เนาะ เอาจริงๆแล้วสิ่งที่ชอบมากที่สุดก็น่าจะเป็นลิปสติก ลิปสติกแบบเป็นเนื้อ glow กึ่ง balm แต่ว่าสีมัน intense แล้ว Super Mom เลือกสีสวยมาก แล้วก็ให้ดูหน้าชัดนะคะ คืออยากให้เห็นว่าผิวหลังจากที่เราลงกันแดดไปเนาะวันนี้ยังหนา ก็ค้นพบว่าของ Physiogel รอดอยู่นะคะ ดี ไม่ทำให้ makeup แบบเยิ้มใดๆทั้งสิ้นคือหน้าก็เป๊ะอะ
Walk into the place, I spot you.
มา afternoon tea กับอินฟูซูโฮค่ะสวัสดีครับ ชื่ออินฟูซูโฮครับ <laughs> อยู่ Four Seasons ค่ะทุกคน ที่นี่ก็คือนั่งข้างนอกนะคะ โซน afternoon tea แล้วแบบพาน้องหมามาได้ด้วยซูโฮซูโฮเฮ้ยซูโฮซูโฮเอ้
From the